โบ๊ทพัฒนา เปิด The AQUA ขายทะลุ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ชี้อสังหาภูเก็ตปี หกเก้า ท้าทาย เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ได้มีการจัดงาน The AQUA Grand Opening เปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมแห่งแรกของบริษัทโบ๊ทพัฒนาจำกัดอย่างเป็นทางการ บริเวณใจกลาง Boat Avenue โดยมีนายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณบุญยงสกุล ประธานกรรมการบริษัทและคุณภานุพงศ์กฤษจนรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ลูกค้า ภาคเอกชน และสื่อมวลชนอย่างคึกคัก นายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ปัจจุบันภูเก็ตได้ก้าวสู่การเป็นเมืองแห่งไลฟ์สไตล์ living ที่ผสานการอยู่อาศัยการพักผ่อนและการทำงานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ดึงดูดนักลงทุนและผู้พำนักจากทั่วโลก โดยเฉพาะยุโรป เอเชียตะวันออกกลาง และออสเตรเลีย ซึ่งเลือกภูเก็ตเป็นบ้านหลังที่สอง และมีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่น ด้านคุณบุญยงสกุลเปิดเผยว่า โครงการ The AQUA ได้รับการพัฒนาโดยคำนึงถึงคุณภาพการออกแบบและภูมิทัศน์ที่สอดคล้องกับเมืองชายทะเลภูเก็ต รองรับการอยู่อาศัยจริงและการลงทุนระยะยาว โดยเป็นคอนโดมิเนียมแห่งแรกของ Boat Avenue ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สอง ไร่ ออกแบบสไตล์โมเดิร์น ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมไมอามี่ โครงการ The AQUA มีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย ยูนิต รวมพื้นที่ retail ขนาดห้องตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ห้องนอน ราคาเริ่มต้นประมาณ แปด ถึงกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ใช้งบลงทุนรวม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ปัจจุบันมียอดขายแล้วถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และพร้อมโอนทันทีด้วยเอกสิทธิ์ครบถ้วน จุดเด่นสำคัญคือเป็นคอนโดแห่งแรกในภูเก็ตที่มีที่จอดรถรองรับทุกยูนิต ทั้งแบบใต้ดินและกลางแจ้ง พร้อมพื้นที่ retail ชั้นล่าง อาทิ ร้านอาหาร สปา hair salon และ beauty clinic จากกรุงเทพ อีกทั้งยังใกล้หาดบางเทาและหาดรายัน เดินทางสะดวก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยอย่างแท้จริง ผลการตอบรับของโครงการถือว่าเกินความคาดหมาย โดยลูกค้าหลักเป็นคนไทยจากภูเก็ตและกรุงเทพ ส่งผลให้ยูนิตที่เหลือสามารถถือครองแบบฟรีโฮลด์ได้ทั้งหมด ขณะที่กลุ่มลูกค้าต่างชาติได้แก่รัสเซีย ยุโรป อังกฤษ สิงคโปร์ และจีน นอกจากนี้ บริษัทโบ๊ทพัฒนาจำกัด ยังมีโครงการคอนโดมิเนียมอื่นอีก สอง โครงการได้แก่ เดอะชาร์ดอนเน่ในหาน ยอดขายแล้วกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโครงการใหม่บริเวณหาดสุรินทร์ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า โดยทั้ง สาม โครงการมีมูลค่ารวมกว่า สามพัน ล้านบาท สำหรับภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติบโตประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากปีก่อน เนื่องจากต้นทุนก่อสร้างสูง การแข่งขันรุนแรง และสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าความท้าทายจะยิ่งเพิ่มขึ้น นักลงทุนที่ขาดประสบการณ์มีความเสี่ยงสูง
ในปีหน้าจะเป็นปีที่ท้าทายมากครับ เพราะว่าแม้ตลาดเราเทียบกับประเทศไทยนะครับ ยังดีอยู่มีคนมาซื้อมีคนเข้ามาจากที่ต่างๆ จากรัสเซียจากกรุงเทพจากจีน แต่จำนวนยูนิตที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอนโด บ้านพูลวิลล่า เยอะขึ้นสมมุติผู้ซื้อเท่าๆเดิม แต่ผู้ขายอาจจะมีเพิ่มขึ้น ห้า เท่า แล้วมีจากบริษัทใหญ่จากต่างชาติ หรือมหาชนต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเรียกว่าลูกค้าเดิมอาจจะแชร์กันอยู่สองคน แต่ตอนนี้อาจจะแชร์กันอยู่ห้าคน เพราะฉะนั้นการแข่งขันก็จะดุเดือดขึ้น ซึ่งทำให้คนที่เรียกว่าไม่ได้เป็นมืออาชีพ หรือสายป่านไม่ยาวพอก็มีสิทธิ์เจ๊งได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะโหดร้าย เพราะว่าการแข่งขันน่าจะสูงขึ้น จริงๆจากปีนี้ก็เห็นครับ มีหลายๆเจ้านะครับที่เป็นมืออาชีพ เราไม่เอ่ยว่ามาจากไหนมาจากส่วนกลางภาคอื่น มาแล้วพับฐานกลับไปนะครับ หรือแบบมหาชนที่ผมรู้จักตั้งป้ายขายที่ดินเลยก็มี เพราะภูเก็ตเนี่ยอยู่ยาก เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าใจว่าต่างชาติภูเก็ตเนี่ยต้องขายยังไงคุยยังไงเนี่ย เช่นง่ายๆว่าถ้าเกิดเคยทำจากที่อื่นไม่จำเป็นต้องมีเอเจนต์ แต่ภูเก็ตถ้าทำต้องมีเอเจนต์ต้องจ่ายคอมมิชชั่นเขานะ แล้วก็ต้องดีไซน์ออกแบบต้องถูกจริตเขาด้วยครับผม
อย่างไรก็ตาม ตลาดภูเก็ตยังถือว่ามีศักยภาพสูงกว่าเมืองท่องเที่ยวอื่น ด้วยโครงสร้างพื้นฐานครบครัน และฐานนักลงทุนจากทั่วโลก โดยโครงการ The AQUA ถือเป็นตัวอย่างของความสำเร็จท่ามกลางตลาดที่ท้าทาย สะท้อนให้เห็นว่าผู้พัฒนาที่เข้าใจตลาดมีกลยุทธ์ชัดเจน จะเน้นคุณภาพยังคงสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว